อร่อยดี แบรนด์ร้านอาหารไทยจานด่วน ในเครือบริษัท Central Restaurant Group จำกัด เปิดดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ด้วยความมุ่งมั่น ส่งมอบอาหารไทย รสชาติคุ้น อิ่มครบ จบทุกมื้อ เราคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ และเปิดในพื้นที่ใกล้คุณ ปัจจุบันมีสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลกว่า 20 สาขา ใน Gas Station Hypermarket ไทยวัสดุ Grab Kitchen และ Standalone ทั้งรูปแบบ Eat In Take Away และ Delivery ด้วยวิสัยทัศน์ต้องการเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกด้านเครือข่ายธุรกิจอาหารไทย ที่ส่งมอบความสะดวกและคุณภาพชีวิตที่ดีแก่มนุษยชาติ และพันธกิจการมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับผู้ร่วมผลประโยชน์ ชุมชน และสังคม ภายใต้หลักธรรมาภิบาล อร่อยดี คือเมนูอาหารตามสั่งที่เราคุ้นเคย ความอร่อยที่คุ้มค่า และเป็นจุดแวะเติมความอิ่มสะดวก อร่อยง่ายๆ ให้ได้ทุกมื้อ อร่อยดี มีเชฟมืออาชีพ กับทีมวิจัยและพัฒนาเมนูอาหารให้อร่อยสดใหม่เสมอ มีระบบขนส่ง และมีเครือข่ายพันธมิตรธุรกิจ ช่วยให้แฟรนไชส์สามารถแข่งขันกับแบรนด์อื่นได้ เรามีฐานลูกค้าประจำและเพิ่มขึ้นใหม่ตลอดเวลา เพราะเรามีแผนกลยุทธ์การตลาดที่ยอดเยี่ยม การส่งเสริมการขาย การกระตุ้นรายได้ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เปิดกว้างความเห็นของทุกท่าน เช่น การนำเสนอเมนูอาหารท้องถิ่น เพื่อตอกย้ำให้รู้สึกถึงรสชาติคุ้น อิ่มครบ จบทุกมื้อ ซื้อแฟรนไชส์อร่อยดี ดีอย่างไร รูปแบบธุรกิจเริ่มต้นง่าย ขยายได้เร็ว มีระบบการจัดการโดยมืออาชีพที่มีประสบการณ์บริหารแบรนด์ยอดนิยมของ CRG ท่านจะได้รับความดูแลอย่างใกล้ชิด และการสนับสนุนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ พร้อมหลักสูตรการฝึกอบรมให้เป็นผู้ประกอบการร้านอย่างมืออาชีพ คุณสมบัติของแฟรนไชส์ซีมีดังนี้ รักและเข้าใจเอกลักษณ์ของอร่อยดี จดทะเบียนนิติบุคคล เจ้าของกิจการหรือผู้บริหารอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปี มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจอย่างน้อย 2 ปี หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับ F&B จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ มีทำเลเป้าหมาย และอาศัยอยู่ในทำเลนั้น มีทัศนคติดี มนุษยสัมพันธ์ดี และรักการบริการ มีเงินทุนเพียงพอในการดำเนินงานประมาณ 3 ล้านบาท และมุ่งมั่น ทุ่มเท พร้อมทำงานตามระบบงานและมาตรฐานของ CRG ขั้นตอนการร่วมเป็นพันธมิตรธุรกิจแฟรนไชส์อร่อยดี กรอกใบสมัครและแนบเอกสารประกอบ สัมภาษณ์ผู้สนใจลงทุนและพาชมร้านต้นแบบ ประเมินความพร้อมด้านการลงทุน และสำรวจวิเคราะห์ทำเลที่ตั้ง ลงนามสัญญาแฟรนไชส์ร่วมกัน บริหารโครงการ ออกแบบ ก่อสร้าง ตกแต่งสถานที่ และฝึกอบรมทีมงาน เปิดร้านดำเนินการ บริหารการขาย การตลาด คุณภาพ และบุคลากร ข้อมูลการลงทุนแฟรนไชส์ งบประมาณการก่อสร้างและลงทุน 1.3 ล้านบาท เงินมัดจำค่าเช่า ค่าใช้จ่ายเตรียมเปิดร้านและเงินทุนหมุนเวียน 0.6 ล้านบาท ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 400,000 บาท เงินประกันวัตถุดิบ 50,000 บาท Royalty Fee และ Marketing Fee ที่ 4% บวก 1% ต่อยอดขาย ประมาณการยอดขายต่อเดือนอยู่ที่ 400,000 ถึง 450,000 บาท อายุสัญญา 6 ปี และจำนวนพนักงานต่อสาขา 6 คน ข้อมูลการติดต่อสมัครแฟรนไชส์อร่อยดี 086 415 6328 084 354 0064 Facebook CRG อร่อยดี Restaurant และ Line ID @อร่อยดี Restaurant